สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนมื้อนี้พากินแกงเห็ดกับตำบักหุงนำกันเด้อพี่น้องซุ่มแซวกันกับแม่กับพี่ชายเด้อครับผม บ่เห็นหน้าก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นแต่มือ
เห็นแต่มือ
ตำบักหุงก็แซ่บเลย
ตำบักหุงโอ้เป็นตาแซ่บหลายพี่น้องมามาฝนก็ตกลิ้นบัดนี้ บ่เห็นหน้าก็บ่เป็นหยังเนาะเห็นแต่แนวกิน
แกงเห็ดละโงก
แกงเห็ดรวมครับพี่น้องเห็ดเผิ่งก็มี
โอ้ก็
เสียงรถก็สิดังแน่เด้อ
แกงเห็ดละโงก
บ้านใกล้ห้าง
บ้านใกล้ถนนเป็นที่แหละครับบ่ได้ใกล้ถนนล่ะใกล้ร้านค้าพร้อมมามาพี่น้องมา
แกงเห็ดละโงกเหลืองละโงกขาว ที่ไหนมันเก็บของก่อน เด้อ ไปพี่แต่เช้าบ่ไป
มามีก๊อกสองอีกพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง
สดเลย
ผม
เฮ็ดต้มขมให้แซ่บ กินโลดเฮ็ดขมก็บ่ขม เนาะ มันละโงกเฮ็ด แซ่บ แล้ว มาแม่ มาแม่แกงเห็ดแล้ว เอาอีหลีตัวมาแม่แกงเห็ดตำบักหุ่งมาแม่ บ่แล้วแกงเห็ดไปด้วยแล้วนี่เห็ดละโงกละเงกพูดแล้ว
มาพอมา
ก็ ขอ
ย้ำสิครับ ถ้าเป็นตกเหนือ
อืม ลองดู
บอกมันเก็บไปเก็บมามันจะติด
เขาเลย เห็นเนาะ
อืม
เป็นเขา
เฮ็ดของเขา
หลังเขียว
แซ่บอะ
ๆมันให้มันกรอบ กรุบ
อืมผักบุ้งบ่
ล้างมือไม่ดี
มันต้องเขามือแล้วมันสิบ่แซ่บ ซุ่มที่กูล้างแล้วใส่ถุงไปย่ายมันมีแต่เห็ดปวดเห็ดแล้วแกงเอาบ่
อืม โอ้โห
บ่แกงเปื่อยซุ่มล้างไปแล้วแต่ว่าเห็ดผึ้ง
มันอยากอาจจะทาเอาไว้ให้ลูกมากคือแบบ
เห็ดเผิง เห็ดเผิงซุ่ม ต้ม
มันคืออะไร
บ่
จะตู้เย็นต้องติดไว้บ่
สิ้นเดือน โอ้ยสิเก็บมาต้มมาทานมันอยู่ ต้มไว้บัดนี้
มาขับรถมันบ่
บ่ละ รถรับพี่
บ่เก็บมันออกไปหรอก แล้วอันนี้เนาะเฮ็ดบึงแล้วยัง ต้มเลย ใส่ถุงไว้
ไม่เสีย
แต่เนาะ
เอาไว้
เขา มันประแดกไว้แต่ต้นประแดก ใส่ตู้เย็นที่ว่ามันอยู่ ทำมันเผ็ดค่ะใส่แต่พริกหลายมันบ่แดงไม่ซื้อได้ ปากมือเด้อ กูเป็นน้องงมหอยก็ดีมากเขาที่เขา
อืม
เอาง่ายๆเขาต้มเอา จิ้มเอา
จิ้มให้เจ้า
ตำบักหุ่งอ่ะไปน้ำกินไม่ว่า มันใส่พูดใจ เอิ้นว่ากับได้ป่ะ
โอ้ นั่นล่ะ
ตักเนาะ ตักแล้วก็ว่าง
ผมบ่นะ
ดอกมีดอกเดียวเนี่ยได้มากมันเจ้านี่ไหมแต่ว่าซุมนี้เก่ามาผมดอก
ผมเนี่ยได้มาเศร้า
ผมก็ยังพูดเขียวอื่นเนาะ
ขอบคุณพี่น้องป้องไปสุขคนหลายๆเด้อครับที่ให้เกียรติรับชมรับฟังเด้อครับผมทิตตุ๊ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ